สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่คู่แข่งมอเตอริ่งนะครับสัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมมาต่อเนื่องครับกับงานโชว์รถนะครับยนตรกรรมต่างๆที่หลากหลายโดยเฉพาะกับงาน Fast Auto Thailand and EV Expo สองพันยี่สิบสาม นะครับที่ศูนย์ประชุมไบเทคบางนานะครับวันนี้ครับเราก็มาแน่นอนครับต้องแวะครับบูธ Isuzu นะครับทำตลาดต่อเนื่องครับสำหรับตลาดรถยนต์ปิกอัพนะครับสำหรับ New D-Max และรวมทั้ง New Mu X ด้านข้างผมนี่นะครับรายละเอียดนะฮะสำหรับในงานที่เข้าร่วมของ Isuzu ในงานนี้กับ Fast Auto Show นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปติดตามครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยตัว D-Max เราเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนจะทราบอยู่แล้วครับว่า D-Max เราเนี่ยทนทานประหยัดน้ำมัน แล้วก็ราคาต่อก็ดี จุดขายของ Isuzu D-Max เราก็คือแน่นอนว่าฟังก์ชันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตัวใหม่เรามาแน่นอนว่าดีไซน์ดีขึ้นวัยรุ่นมากขึ้น เรามี X Series ที่ตอบโจทย์ของรถแต่ง ถ้าอยากแต่งเพิ่มเติม แต่งแรงลงทุนน้อย คุณได้แรงม้าเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย Isuzu D-Max เราว่ากันเรื่องการใช้งานจริง หรือคนอยากจะไปแต่งซิ่ง อยากแต่งโหลด เราสามารถตอบโจทย์ได้ทุกแบบจริงๆนะครับ แต่ถ้าพูดถึง พี พี วี คือ Mu X เรานะครับ แน่นอนว่าตัว standard เราก็คือความหรูหรามอบฟังก์ชันเรื่องความปลอดภัยให้อย่างครบครัน หรือว่าช่วงล่างต่างๆ แม็กยางสามารถที่จะไปโหลดทำสปอร์ตได้มากมายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยว่าเป็น Pick Up D-Max หรือตัว พี พี วี Mu X เรานะครับสามารถตอบโจทย์ความต้องการลูกค้าได้หลากหลายจริงๆ